ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่สาม ตอนนี้เราจะมาว่ากันด้วย เรื่องของ Input ของโปรแกรมเรา ตอนนี้ถ้าทุกคนดู หนึ่ง กับ สอง มาแล้วเนี่ย เรามี อี เอ อยู่แล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ สังเกตจะไม่มี Input ถ้าเกิดเป็น อี เอ ตัวอื่นๆทั่วไปเนี่ย นี่ครับ จะมี Input คราวนี้ผมจะมาลองสร้าง Input ดูว่า เออ เราจะมาใส่ Input กันยังไงนะครับ เราก็ย้อนอดีตกัน ครับ ไปคุยโปรแกรมเก่าของเรามาดู ถ้าใครยัง create ตรงนี้ไม่เป็นเนี่ย ให้ย้อนกลับไปดูตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองก่อนนะครับ เอาล่ะ ผมจะใส่ Input เข้าไป หนึ่ง ตัว แต่ก่อนผมจะใส่ Input เนี่ย ผมต้องแนะนำให้รู้จักกับ Data Type ก่อน Data Type ที่เราจะมาใส่ Input เนี่ย มันใส่ได้หลายแบบ นะครับ อย่างเช่น ผมลองใส่ int เข้ามาเลย หนึ่ง ตัวแล้วกัน เป็นตัวเลขนะครับ ถ้าเราอยากรับ input เนี่ย เราต้องใส่ keyword extern ไว้ข้างหน้านะครับ แล้วเราก็ใส่ int เราเข้าไป นะครับ แล้ว คนบางอาจจะบางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ว่าตัวแปร int นี่ integer นะครับ ก็คือตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ อันนี้ เราก็เอาตัวเลขใส่ไปนะครับ สมมุติผมใส่ศูนย์ไปนะครับ ผมก็เอา number มาโชว์ แบบนี้นะครับ ผม compile ก่อน แล้วก็เข้าไป run นะครับ ใส่ศูนย์ปุ๊บศูนย์ออกมานะครับ อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วสำหรับ input คราวนี้ผม ไม่ใส่ ตัวเลข ผมอยากใส่แบบมีจุดทศนิยมด้วย เรามาตกลงกันก่อนว่าถ้าเกิดใส่เป็นตัวตัว integer นี่จะเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปใส่จุดทศนิยมไม่ได้ เนี่ยนะครับ ลองพิมพ์จุดดูนะ มันจะพิมพ์ไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่เห็นจุดขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ถ้าผมอยากใส่จุดทศนิยม double ครับ ผม remove ก่อนนะครับ แล้วใส่ใหม่ นะครับ จะมีจุดทศนิยมมาให้เลย ใส่ได้แน่นอนครับ จุดศูนย์ห้านะครับ คำถามคือ integer เอาไว้ทำอะไรนะครับ integer ไว้ใช้พวก เซตจุดนะครับ อย่างเช่นว่าจะเอา stop loss กี่จุด take profit กี่จุดอะไรแบบนี้ครับ ส่วนถ้าเป็น double นี้อาจจะไว้ใช้พวก lot อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า ก็คงไม่มีใครซื้อที่ล็อตจำนวนเต็มตลอดมั้งครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ สอง ตัวแล้ว เป็น integer กับ double เรามาลองอีก type หนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจเหมือนกัน เรามาลอง date time ครับ วันที่ครับ รันนะครับ เอาละผม remove ออกเหมือนเดิมนะครับ remove ออก ใส่เข้าไปใหม่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ มันจะเป็นวันที่ที่น้อยที่สุดที่ระบบมีได้นะครับ ก็คืออันอันนี้แหละครับ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ส่วนใหญ่พวกโปรแกรมคอมพิวเตอร์วันที่น้อยสุดน่าจะ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นตัวที่เขาสตาร์ทพวก date time เริ่มต้นนะครับ ผมใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บก็จะพิมพ์ศูนย์ออกมา ถ้าใครสงสัยว่าทำไมถึงเป็นศูนย์นี่เพราะจริงๆแล้ว date time นี่จะเก็บเป็นตัวเลขเหมือนเป็นเก็บเป็นวินาทีนะครับ ไอตัว หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็คือเหมือนกับเริ่มที่ศูนย์วินาทีประมาณนั้นนะครับ โอเค งั้นเรามาลองทำอะไรกับ input ดู คราวนี้ผมจะแสดงวิธีการเก็บค่า input นะครับ เวลาเราเซตค่า โอเค ผมลากเข้ามา ผมไม่อยากได้ปีนี้ ผมอยากได้ปีนี้ ผมก็สามารถเซฟเก็บไว้ได้ ในไฟล์สักไฟล์ ผมเซฟเก็บไว้นะครับ แล้ว วันดีคืนดีผมจะมารันอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ผมก็โหลดได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่ ในกรณีที่ Input มีเป็นจำนวนมาก เราจะใช้วิธีนี้ในการเซตค่ากันนะครับ เช่นมี Input ยี่สิบ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องนั่งพิมพ์ใหม่ทุกรอบ มันเหนื่อยครับ ก็ใช้วิธีนี้น่าจะเหมาะสมกว่าครับ ก็ในตอนที่สามนี่ ผมยังมีแถมให้อีกนิดหนึ่งแล้วกันครับ ยังมีอีก type หนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเหมือนกัน ยังไม่ได้แสดงให้ดู string ครับ ตัวนี้จะรับเป็นคำพูดนะครับ โอเคครับ แสดงเหมือนกันนะครับ คราวนี้ผมจะแสดงให้ดูวิธีการ backtest ว่า backtest เนี่ยทำยังไง อันนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นการ test แบบ real time นะครับ แต่ตอนนี้ตลาดปิดอยู่ตัวเลขจะไม่วิ่ง โอเคครับ เราเข้ามาตรงนี้นะครับ view นะครับ strategy tester นะครับ เราก็ เราเข้ามา กดเข้ามาครับ มันก็จะมีแท็บขึ้นมาให้เราเลือก แล้วก็ เราจะมาเลือกตัว Ea เราตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกวันที่ตรงนี้ เลือกคู่เงินตรงนี้นะครับ แล้วก็กด start อันนี้ผมไม่ได้พิมพ์ string เข้าไป มันเลยไม่มีอะไรขึ้นนะครับ อย่างนี้ก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นวิธี backtest สำหรับคนบางคนที่ backtest แล้วประสบปัญหากดปุ๊บแล้วมันนิ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูละกันทำมันมีมันมีบางทีกดปุ๊บมันก็จะนิ่งนะครับ อย่างถ้าย้อนไปข้อมูลเก่าๆเงี้ยครับ ก็ไม่มีข้อมูลในเครื่องผม ก็จะเกิดอาการนิ่งนะครับ นี่ครับ กดนิ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดใครเจอแบบนี้ผมแนะนำว่าให้เข้าไปตรงนี้นะครับ History Center นะครับ แล้วเลือกคู่เงินที่เราจะใช้ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตัวโบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ก็ดีมากนะครับ ก็ไม่มีข้อมูลให้ดาวน์โหลดนะครับ ทั้งทั้งที่มันก็น่าจะมีนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มี ซึ่งสำหรับบางโบรกก็จะมีนะครับ แล้วแต่บางโบรก แต่สำหรับกรณีที่ไม่มีเราก็สามารถไปดาวน์โหลดเป็นไฟล์ text เข้ามา import ได้นะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหาด้วยวิธีง่ายๆ ก็คือเลือก today มันซะเลยนะครับ มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ย้อนหลังไปสักนิดนึงนะครับ มีส่วนใหญ่ย้อนหลังไปสักนิดนึงก็จะมีให้นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อจะ test อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติอยากได้ข้อมูลแบบ full ๆเต็มๆไปเนี่ย ก็คงต้องไปดาวน์โหลดเป็น text มา หรือว่าใช้โบรกเกอร์ที่เป็น account จริงเลยอะครับ ที่ไม่ใช่ demo เพราะ demo บางตัวรู้สึกก็จะไม่ค่อย support เรื่องข้อมูลสักเท่าไหร่ ก็ถ้าใครมีอะไรอยากพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ลองเมลมาคุยกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับตอนที่สามก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ลองไปฝึกๆกันดูแล้วกันนะครับ มีอะไรก็ลองมาคุยกันนะครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ